สวัสดีค่ะ เซลล์ส้มนะคะ จากบ้านซูซูกิพระรามสองนะคะ วันนี้นะคะไม่ได้มารีวิวรถนะคะ แต่จะพามารีวิวโชว์รูมค่ะ โชว์รูมบ้านซูซูกิพระรามสองนะคะ ที่ส้มเป็นเซลล์อยู่เนาะ ว่าแต่ละส่วนนะคะ อ่าทำอะไรกันบ้างนะคะ และก็มีอะไรบ้างนะคะ ที่โชว์รูม ไปดูกันเลย ค่ะ มาถึงหน้าโชว์รูมแล้วนะคะ อ่า ก่อนอื่นเลย ถ้าเมื่อมาถึงโชว์รูมนะคะ วัดอุณหภูมิค่ะ สถานการณ์โควิดเนาะ สามสิบหกจุดหก โอเค อุณหภูมิปกติ ใช้ได้ค่ะ เข้ามานะคะในโชว์รูมนะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าจะมีรถนะคะ โชว์นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ อ่า นี่ ค่ะ เซลเวนะคะ ก็จะนั่งตรงเคาน์เตอร์ทางด้านนู้นนะคะ ไว้ต้อนรับลูกค้านะคะ แต่ละวันเซลล์ก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ สลับเป็นทีม ส่วนด้านนี้นะคะ ถ้าลูกค้าจะนำรถมาเข้าเช็คระยะนะคะ ก็จะมาติดต่อทางด้านนี้ค่ะ วันนี้ที่เห็นว่าไม่มีพนักงานเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์นะคะ ฝ่ายบริการเขาจะปิดนะคะ แต่มีแค่ฝ่ายขายที่เปิดบริการเท่านั้น นี่ค่ะ ลูกค้าสามารถมานั่งที่ห้องรับรองลูกค้าได้นะคะ มีอของหวาน มีเครื่องดื่มนะคะ บริการอยู่ด้านในค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ จะเป็นมุมของเล่นนะคะ ให้เด็กๆเล่นด้วย อ่า เวลามากับผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ย เขาสามารถที่จะมานั่งรอได้นะคะ จะได้ไม่เบื่อ โอเค ค่ะ การขาย ค่ะ บริเวณโชว์รูมนะคะ นี่ เอฟ เซเว่น ห้า ห้องน้ำค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เวลารถลูกค้านะคะ มาเช็คระยะ อ่า หรือว่ามาเข้าศูนย์นะคะ ทำอะไรต่างๆก็จะมาตรงนี้นะคะ นี่ จะเห็นว่ามีรถลูกค้าจอดอยู่นะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็เห็นห้องนั้นก็จะเป็นห้องขัดเคลือบค่ะ โอเค นี่ค่ะ นี่นะคะ ห้องรับรองของลูกค้านะคะ ข้างในค่ะ ถ้าเกิดเข้ามานั่งในห้องรับรองก็สามารถมองเห็นรถที่มาทำได้เลยนะคะ โอเค อ่า เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะคะ ค่ะ สามารถเข้ามาเทสได้ค่ะ และด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอ่าสต็อกนะคะ ของรถที่เพิ่งสั่งมาให้ลูกค้านะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ดูทุกซอกทุกมุมของโชว์รูมแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจซูซูกินะคะ ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Swift Celerio Ertiga เอ็กซ์ แอล เซเว่น Carry หรือว่า Ciaz นะคะ อ่า สามารถเข้ามา test drive นะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถที่โชว์รูมก่อนได้นะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาคุยรายละเอียดกันค่ะ แล้วก็โทรมาหาส้มได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หก แปด สอง สี่ หก ห้า หรือว่าจะ add ไอ ดี ไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ